สถานการณ์ราคาวัวในพื้นที่จังหวัดน่านครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อย วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูราคาวัวครับ วัวตัวนี้นะครับเป็นบราหมันลูกผสมครับ สูงหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมเป็นวัวสาวใหญ่ใกล้ผสมครับ คุณลุงเขาฝากเปิดมาที่ราคา สามหมื่นสามพัน บาทนะ สามหมื่นสามพัน บาทถ้วนครับ ซึ่งวัวตัวดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นวัวที่ค่อนข้างสูงนะครับ เป็นวัวสาวใหญ่ใกล้ผสมแล้วนะครับ เหมาะสำหรับคนเตรียมไปพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ครับ สำหรับตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับผสม ผสมเทียมนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ เป็นวัว ที่ผ่านการมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ผสม ผสมเทียมนะครับ ผสมเทียม คุณลุงเขาเปิดไว้ในราคา สี่หมื่นสามพัน บาท สี่หมื่นสามพัน บาทว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นวัวชาโลเล่เลือดสูงพอสมควรครับท่านผู้ชม และที่สำคัญผสมเทียมนะครับ กับเลือดร้อย ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับ ว่าพ่อพันธุ์ชื่อว่าอะไรนะครับ วัวตัวดังกล่าวเนี่ยนะครับ เป็นวัว ค่อนข้างสวยนะครับ มีขนาดความสูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรครับท่านผู้ชม หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรตัวนี้นะครับ แต่ว่าเพิ่งผสมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นเราก็ไม่แน่ใจหรอกนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับ ราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน เอ่อ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ สี่หมื่นสามพัน บาท ก็เป็นวัวที่สวยนะครับ ผ่านการมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว ชาโลเล่เป็นวัวที่เป็นที่นิยมนะครับ ในพื้นที่จังหวัดน่าน ครับกินหญ้าดีกินเก่งนะครับ หัวจุก เนื้อดีพิมพ์นิยมครับผม เอาถัดมาตัวนี้ครับ ชาโลเล่ลูกผสมเหมือนกันนะครับ มีเขาสูง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เซนติเมตรครับ เปิดที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาท สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ วัวอายุประมาณขวบนิดๆครับท่านผู้ชม ต้องใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงอีก อพอสมควรนะครับ อย่างน้อยก็เกือบปีนะครับ แต่ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นำไปเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวโตมาก็มีกำไรครับ ซื้อวัวซื้อเล็กไปหาใหญ่นะซื้อเหล็กซื้อใหญ่ไปหาเล็กใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับท่านผู้ชม ชาโลเล่ลูกผสมนะครับ เป็นวัว ขนาดกลางๆนะครับ ส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตรครับ เป็นวัวสาวนะครับ สาวใหญ่ใกล้ผสมเช่นเดียวกันครับ ราคา อยู่ที่ ส หมื่นแปดพัน บาทนะ สามหมื่นแปดพัน บาทครับ เป็นราคาที่พ่อค้าฝากขายมา อ่า ก็นำบรรยากาศนำราคาวัวในพื้นที่จังหวัดน่านมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ